เราก็ได้สืบสอบข้อมูลจนทราบว่า บ้านของคุณแม่เปิดจริงจึงได้ขอหมายมาตรวจเป็นพยานร่วมเป็นพยานด้วย
โดยผู้ใหญ่บ้านเป็น พยานนำเอาคนที่มานั่งอยู่หันน้ำน่ะ สองคนน่ะยืนนั่งอยู่นั่นสอง
เขาเรียก ตัวแทนหรือเปล่า
โอ้ราคา40 บาท
หมายถึง
พี่หนูเพิ่งมาได้3 วัน
3 วันเราก็ต้องรู้อยู่แล้วในวงการนี้มากี่วันหนึ่งวันก็รู้หมายถึงว่า ไอ ตัวเจ้าของที่ลงมาเปิดเนี่ย เป็นใครยังไงมาจากไหน ประมาณนี้
ใครเป็นเจ้าของ
เจ้าของที่ลง
ที่หนูมาทำให้เขาเนี่ย
ตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไปภูเก็ต
ชื่ออะไร
เจ้าของ
เกมเกี่ยวข้องกับ
เกมยังไงเป็นเกมยังไงฮะ
เกี่ยวข้องกับการพนันไหม
เป็นเกมพนันใช่ไหมฮะ
พนันอะไรพนัน
Slot ค่ะ
Slot เนาะ
โอเค คือสองคนนี้เมื่อกี้คือทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลระบบของเขาใช่ไหม มีหน้าที่อะไรบ้าง
ก็คือพนันออนไลน์ มาซื้อ Slot ก่อน ลุงจะมาซื้อใช่ไหม
เข้ามาซื้อเลยซื้อตรงไหนก็ซื้อตรงไหนเข้าไปดู
นี่มองนี่
ซื้อเลย
ผมไม่รู้
แล้วเกินเหรอ